สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมากิน ลูครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ ผมซื้อมาจากร้านดังนะครับเนาะร้านดังจากอำเภอจุนนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง ที่เขาได้มาย่ากัน รอมานานแล้วครับคลิปนี้ครับ <laughs> นี่ครับ เสริมแล้วครับ เสริมจากเนาะเอาได้มีมาหน่อยครับ แต่ว่าผมชอบในการทอดนะครับเนาะทอดนี่มีใบมะกรูดทอดนะครับพี่น้องเนาะนี่ใบมะกรูดทอดครับ แล้วก็มีใบมะขนุนครับ ขนุนทอดนะครับเนาะแล้วก็มีครับพี่น้องมีนี่ครับเนาะกินกับลูลำขนาดครับพี่น้องครับเอามากินด้วยกันครับเนาะพี่น้องครับเนาะกินด้วยกันครับอ๋อต่อเอาลูแดงๆครับพี่น้อง
มานึ่งตัว
ดาป้าดดาดา
หม้อกำแล้ว
เหมาะแล้วครับพี่น้องดา
นะเห็นนักกะขยากล่ะ
ไปกินด้วยกันครับเนาะพี่น้องครับ มาสักกำหรอโอ้เข้ามันแข็งแล้วครับ <laughs> เบา
หยอบกำเด้อ
ๆยังไงครับ
ใบมะกรูดทอดเอา
ขออภัยคนที่กินบ่กินดิบด้วยครับพี่น้องเนาะคนที่บ่กินดิบครับแต่ว่าผมชอบครับลู่ทางเหนือเนาะอาหารเหนือครับ อาหารเหนือของเขาล้ำขนาดครับพี่น้องครับ ทางภาคเหนือเขาเนาะครับเนาะ
ไม่ได้ทานไข่มะเขือก็เติมเผ็ดไปไข่มากหวานก็เติมหวานไปหน่อยก็ได้นะ
ก็ใบมะกรูดทอดครับพี่น้องล้ำขนาดผมก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูใหม่นะครับเนาะคนใหม่ก็ดีครับ คนเก่าก็ดีขอบคุณหลายๆครับที่มากดติดตามนะครับเนาะล้ำขนาดครับพี่น้องของกินล้ำอยู่ที่คนมักครับพี่น้อง
ของกินล้ำจริงๆคนมัก
<laughs> วันนี้มี <coughs> มาแล้วครับพี่น้อง
น้ำแก
วันนี้มีไก่ทอดด้วยครับ ไปเทสโก้มาพี่น้องได้ไก่
ไก่ทอด อร่อย มักทอดอร่อย
ทอดเองนะครับ มักล้ำขนาดพี่น้อง
เป็นสูตรของเราเองเนาะ
ทอดให้น้องเนยกินเนาะ น้องเนยมาโชว์ตัวหน่อยค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวคนหนึ่งครับกินเดี๋ยวผมก็ทอดไก่ให้กิน สวัสดีค่ะมาลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอ่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะจ้ะ
ใบมะกรูดทอดพี่น้อง มีใบมะกรูดทอดแล้วก็มีใบขนุนนะนี่ใบขนุนครับพี่น้อง นี่หำยาง
ครับได้
มีใบสโหนครับ
มันจะออกหวานๆหนูทอด
ครับ ใบสโหนครับ ล้ำครับพี่น้อง
จะออกหวานๆหน่อยเนี่ย
ดอกไม้บ้านเขานะครับแต่มันล้ำขนาดครับ
นั่นแหละ ผักสด ข้าวตอง
ครับ
น้ำ
ทัดรูสักคำแล้วนี่มาเมาะเนาะพี่น้อง แต่ละตา
ผัด
มันบอกไกลกล้องครับต้องยกมาขึ้นแบบนี้ครับพี่น้อง
ก็พักหลายๆน้ำ
อู้คนเดียวมันบ่ม่วนครับเดี๋ยววันนี้ห้องเมียมาอู้ตัว มันอยากคลิปด้วยกัน
คือกันเนี่ยช่วยกันกิน แล้ว
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพัฒนาต่อไปนะครับทำคลิปทั้งอย่างให้พี่น้องได้รับชม แจ่มๆกว่านี้ครับ มีอีกหลายคลิป ให้พี่น้อง นี่ทำหลายคลิปนะครับเนาะที่ผมจะทำอยู่ คอนเทนต์ของผมนะครับ พาพี่น้องไปเอาน้ำอิง หาหอยรอบแล้วมันเนาะ แต่ว่าคลิปนั่นก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้าไปดูครับผม ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ล้ำก็โลก ล้ำก็โลก ล้ำก็เก้า
สวัสดีแล้ว
ล้ำก่อนน้องเนยล้ำก็โลก
งามมาก
โอ้โหกินข้าวเนาะ
ล้ำมากเลย
แรงด้วยกันครับข้าวตองครับพี่น้องผักข้าวตอง
ตอง ตั้งเหนือ
ครับลาบทุกลาบเลยครับ
ขาดพักนี่มาได้
ครับลาบทุกลาบแล้วก็ ลาบเนื้อลาบอะไรอย่างลาบงัวลาบควายครับพี่น้องลาบหมู
อร่อย
ขาดบ่ได้เด้อข้าวตองครับพี่น้อง ปลูกไว้ละถึงหัวขาดแล้ว
กับลาบกับลูนี่มันตึงลำขนาด ขาดมาได้ วันนี้ไปกันได้มีมาชุดเดียวนะเจ้าเนาะวันนี้น่ะ
ด้วยกันครับ
มีแบบบอเขาก็เลยทอดผักกับหลายๆเจ้า
นี่ครับพี่น้องบาด ไม่ได้เอาสปอตไลท์มาแย้งครับ <laughs> ผ่านมาจะมืดไปน้อยก็ขออภัยด้วยครับพี่น้อง มา
หัวก็มากเนื้อก็มากขนาด
ข้าวตองข้าวตองกินข้าวด้วยกันครับ
ที่กินยอดมันไปก่อนหน้าแล้วเราก็เลยกิน ลูกตะก้น
วันหลังจะช่างหนุ่ยจะปาพี่น้องมา แห้งดีแม่เนาะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะพี่น้อง <laughs> หม้อครับรสแซ่บแล้วครับเนาะ ก็ ใครคิดคอนเทนต์นะครับ แต่เฮ้ยอย่างก็บอก แสดงความคิดเห็นตั้งรูปได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเนาะ อาหารในเนื้อกันได้ครับ
นี่ก็เสนอเข้ามานะเจ้าเนอะ
อาหารเหนืออาหารบ้านเฮานะครับเนาะ
เสนอเข้ามา
นี่ตำส้มตำหยัง
เสนอแนะเข้ามา
ถึงอย่างถึงกินไปตัวครับพี่น้องครับ
ช่องน้องใหม่ฝากติดตามด้วยนะเจ้าเนอะ
ว่าครับพี่น้องว่า
จ้า อร่อย
มันขนุนเนาะ
มันขนุน กรอบกรอบ ละมุด
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดทอด เนาะ มันทอดพริกตัวเนาะ เนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ครับผม
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะเจ้าเนอะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
เจ้าสวัสดีเจ้า
สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ครับ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ช่องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ เจ้า ขอบคุณครับ